สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตั้วเฮียพระเครื่องนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line นะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ มา EP นี้มีราคา 400 กับ 200 นะพี่นะ 400 กับ 200 นะครับ ยอดใครไม่ถึง 300 มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะพี่นะ เราไปเริ่มองค์ละ 400 กันเลยนะครับ นี่ พระได้มาจากร้านทองนะครับ นี่เขาแกะกรอบทองขายนะพี่นะ นี่นะครับ ผมก็เลยไปตัดมานะครับ เพราะว่าเขาโละนะครับ เยอะมากนะพี่นะ เดี๋ยวมีตังจะไปเอาอีกนะ เขามีเยอะมากๆบอกเลยนะครับ องค์ที่1นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่นะ 2470 นะครับ นี่นะครับ องค์ที่1นะครับ อันนี้องค์ที่1องค์ละ 400 นะพี่นะ องค์ต่อไปครับ องค์ที่2ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สวยทุกองค์ ต่อไปครับ องค์ที่3ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่3องค์ต่อไปนะครับ อันนี้องค์ที่4ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ 2483 เลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่4องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5ก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นกระไหลทองเป็นยันแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่5องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ องค์ละ400 องค์ที่6ก็จะเป็นเหรียญนะครับ วัดงานฉลองสมณศักดิ์นะครับ04ไม่หลวงปู่เพิ่มก็หลวงปู่บุญหลวงปู่เจือ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดหรือว่าหลวงพ่อเต๋นะองค์นี้องค์ที่6องค์ต่อไปครับ องค์ที่7ก็จะเป็นนี่นะครับ พระเก่าปีลึกนะครับ เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่7องค์ต่อไปครับ องค์ที่8นะเหรียญพระปฐมเจดีย์นะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะอันเนี้ย องค์ต่อไปองค์ที่9ก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ กรมหลวงนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่9องค์ละ400ต่อไปครับองค์ที่10ก็จะเป็นเหรียญ8รอบนะครับ นี่ วัดพุทธารามนะครับสุรินทร์หลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่10ต่อไปครับ11นะพี่นะก็จะเป็นเหรียญเก่าเช่นกันนะครับปีลึกๆเลยนะครับปี18นะครับเจ้าอาวาสวัดชายนานะพี่นะ มีแค่นี้นะครับองค์ละ400นะพี่นะ ต่อไปเรามารับชมองค์ละ200นะครับได้องค์ละ200เลยนะพี่นะ2องค์ก็400นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทุนคืนเลยนะพี่นะ เราไปดูองค์ที่1นะครับ เป็นพระร่วงนะครับเนื้อชินเงินนะครับเป็นพระกุนะพี่นะองค์ละ200องค์ที่1แล้วนะครับ องค์ละ200นะครับองค์ที่2นะครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นท่ามะไฟนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับรูปหล่อนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่2องค์ต่อไป องค์ที่3ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปวันศุกร์นะครับเป็นพระประจำวันวันศุกร์นะครับด้านหลังก็จะเขียนพระสุทธิสารนะครับนี่เนื้อทองแดงนะพี่นะพระเก่าปีลึกเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่4ไปกันต่อกับองค์ที่5ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะครับปลุกเสกนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่5องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่6นะพี่นะองค์ละ200นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่นั่งบัลลังก์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่7เป็นเหรียญหล่อนะครับ ไปกันต่อกับองค์ที่8องค์ละ200ก็จะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับลงยาด้วยนะครับเป็นกระไหล่ทองลงยาสีน้ำเงินสวยๆเลยนะครับองค์ที่8องค์นี้ องค์ต่อไปครับองค์ที่9นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่นะรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่9องค์ต่อไปครับองค์ที่10นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับนี่องค์นี้องค์ที่10จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ05นะพี่นะหลวงปู่ทวดเตารีดปี05นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12ก็จะเป็นพระกุนะครับพระพุทธชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินเงินประหลอดสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่11ใช่ป่ะไม่ใช่ดิองค์ที่12ขออภัยนะครับอันนี้องค์ที่12นะพี่นะ องค์ต่อไปครับองค์ที่13ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่12เลี่ยมกันน้ำหมดเลยนะพี่นะต่อไป องค์ที่13อันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งแต่งนะครับนี่วัดน่าจะเป็นวัดบวรนะพี่นะ นี่เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่14ไปกันต่อ15ก็จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่อัปปะก้าลงยานะครับ องค์นี้องค์ที่15 องค์ต่อไปครับ16นะครับ นี่เลยลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่พระกุนะครับเนื้อดินลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่16องค์ต่อไปครับองค์ที่17ก็จะเป็นปิดตานะครับ พิมพ์จักจั่นนะพี่นะปิดตาพิมพ์จักจั่นนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับเป็นพระอุปคุตนะครับโหเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะอุปคุตหลวงปู่เอี่ยมนะองค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไปนะครับ19ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่19องค์ต่อไปครับองค์ที่20นะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับก็จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่21นะพี่นะ องค์ต่อไป องค์ที่22อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่หล่อโบราณนะพี่นะขี้เบ้าเดิมๆดิ องค์นี้องค์ที่22องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23อ่ะเลดนะครับหัวเลดหลวงพ่อรวยนะพี่นะนี่หัวเลดหลวงพ่อรวยวัดท่าตะโกปี56เนื้ออัปปะก้าลงยานะพี่องค์นี้องค์ที่23องค์ต่อไปครับองค์ที่24ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้24นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิม ไปกันต่อนะครับองค์ที่25ก็จะเป็นพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่25 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 26 ก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ พิมพ์สังคติยาวนะครับ เนื้อผิวพระหิ่งๆเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ หล่ออกเรานูนนะครับ นี่หล่อโค้ดนูนเลยนะพี่นะ หายากผิวหิ่งๆแบบนี้นะครับ เป็นสังคติยาวพิมพ์ A เลยนะครับ นิยมสุดๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 26 องค์ละ 200 บาทนะครับ อันนี้ต้นคลิปจะองค์ละ 400อ่ะดูดีๆนะพี่นะ ต่อไปองค์ที่ 27 นะครับ เหรียญหล่อพ่อไปนะพี่นะ นี่ 27 ก็จะเป็นเหรียญหล่อพ่อไปอีกหนึ่งองค์ องค์ต่อไปครับ 28 นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 28นี่ออกสำริดขาวๆเลยนะ แก่เงินนะ ต่อไปครับ 29 30 ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ มี 2 องค์นะ มาดูองค์ที่ 29 นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ ต่อไปครับ 30 นะพี่นะนี่องค์ละ 200 นะครับ ดูดีๆนะพี่นะ อย่าลืม 0966614848 นะครับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม